อ้าวสบายดีพี่น้องเด้อก่อนก่อนันแห่คนสีเมืองเนาะน้องแหมมก็วันเกิดน้องแหมมครบสีเลื่อนช่วงบัดเสียงหักปังช่างเดียงเบิ้งเจ้านเจ้านุ่มเอ้าเขาจะบ้านเช่นไรล่ะนาะงวันเกิดน้องแหมมนี่บ่มีสองก้อนเด้อให้แต่ความงามแป้งดาราตัวไหนแป้งดาราขึ้นวะยามาเด้อมาเด้อมาเด้ออันนี้มอบให้เอื้อย อันกลองจิลี่อๆแต่จุรลีไปหาเสเองเองะวาเงินจุลมีแต่แป้งแกะเบอรงแกเบิรงโอ้ยกะดีแล้วมีแต่แป้งกะดีแป้งเบอสาม

นท่านประธานคุณได้ยให้ลูกสาวได้ไหมโบโบให้นลูกสาวเนเป็นลูกสาวใหยากมากเลยสิตอนนั men, ่งแมงกระดูกโอว่าข้าเมียมา่นกาค้เมียนะมาเน่มาเน่มาเข้ากองมาแอะ โบ้กอแป้งจะไปทาเองจะบ่นี่บ่เนาะสวยนะสวยคนเนี่แม่บอลองทาเบิงเบิ่งอบบอ่าก้อนนี่่่บอใช่ดี พี่น้องเบิ่งเด้อพี่อแม่วะ่อม่ต้นก้องแท้วันโอ้ยวาวเอาจารย์อาจารย์มานเอาไปฝากลูกฝากคนาเช่อยงางดีถ้าเป็นดอกบุวซังใหญ่แต่หนาก้องดอกบัวหนาก้องมึงใหญ่แต่แบเต็อะัต้นน้าก็ไดอล้ม่อังอไอาหลังเคนมีแต่ความรักเอาไว้เราออกที่่สุดยอดเลยครับเจ้าอีแมวพาวดี

เวลาทาน่อยากใหู้กงาน่แบแมันคือมันคือบรเขาขคเเห็นเขายังมีปะธานลกามีพัะนานาจะลองยาบางบาทลงเลอระันารมีัฒนารีคเวไ่ได้รีคเวยอยางโอยังไ่ได้้ยังไม่ไดโอ้ยังไม่ได้ยังได้อ้ยังม่ไยังไ่ได้อ้ยังไม่ได้อ้ยังไม่ได้โอ้ยังไม่ได้โ้ยังไม้้ยังไม่ได้้ยังไม่ได้โน้ยังไม่ไดอยังไม่ได้้ยังไม่ได้โอ้ยังไม่อ้ยัม่ได้อ้ย่ กูจะรอเลยอันนี้เป็นแบบโอ้ยโอ้ยจะมาอ่านเป็นนาฬิกาไอ้ให้เบิรงนมาเปรียบเทียบดีๆอันนี้อ๋อเป็นแล้วลดลงแล้วลดลงเหมือนแล้วูดลงแล้วก็ทาข้างเดียวด้ยตลอด้ตลอดเลยโอ้ยตายตายเป็นนายแบบไอ้เปิ้ลนั่นนี่แหละพี่พี่ติกรหันมาทางนี้หน่อยค่ะต้องอยู่ทางนี้ค่ะโอ้เอาความใจควาใจ เม kind of kind of no yeah, mm. ื่อนี่คุศาวดำสิยากเอาแล้นี่นะรอง่ยัเไยคอนเฟิร์มคอนเฟิร์มเวลาถ่ายรูปนี่ยรอรอเนีมากทาข้างเดียวนะอม่ได้ทารียเวลานทีทาต้อคมพวกฝ้าพวกกันเวลาไม่เป็นแดงอะไอพิทายข้าเดียวนี่แหละโอ้ต่ายต่อยตายคุศาวูเศาอยู่ใส่เนาะ ให้เปิ้ลเป็นความแตกต่างก่อนแม่เบิ้งให้เปิ้นเห็นโอ้โหรอเปินลเปิ้ลเลยค่ะเราจะลองเพ่งเลือดชาเดี๋ยเร็จะองเพ่งเลืดเลือดเตลเพิ่เลือดชาเหมือนเขาอันนี้อันนี้เปลี่ยนอันนี้อันนี้อันนี้ของง่ายอันนี้ของบาลามียโอเคโอ้ใจเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ก่อนแับนี้นะอันนี้ของง่ายเดิมไม่ใช่เป็นเครื่องเดียวใช่ไหมมาดูก่อนมันจะรอมันจะแบบอ่ะ นรอบลอเล็บแอนลรอบล็อออ่าบกบลออารอรนี่หละเป็นความลับของดาราอันนี้แมนสาวไปแฮรอบาลามเนี่ยเอออย่าลืมยกสวยผยกสวยอยกรอติดต่อน้องแหมมาวดีเนาะแดาราแป้งดาราแป้งดาราได้เยออไปทาจะได้ลองดโอ้หปแป้งแป้งลก็ลูกโดมไ่ต้องแจไล อ่าแบบอย่างทั่วไปเนาะเพื่อนบอกว่าการเป็นผู้ให้เรามีความสุขใช่ไหมเนาะนะน้องแหม่มก็ขอฝากไปขอบคุณขอบคุณพี่น้องทางร้านทุกทุกคนที่ให้ความรักความเมตตาเนาะขอบใจน้องลีขอบใจทุกคนเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะอ้าวระเบิดถ้าป็นตอนนี้ตอนนี้เรื่อยเฮานับเงินหอดไสร์ละเนาะไอ้แบงก์บาทหนู้แลกเบิร์ดเดอร์ระเบิดนู้นโบ้เข้าจีวายตัววาตัวนี้เขาเกี่ยวยุโรปมาเนี่ย พราะเมื่อกี้นี่ยืมเพิ่นอันใส่ค่าน้ำมันรถไอบะเออเพราะว่าบ่มีเวลาเดลอ่ะเดี๋ยวจะนั่นละอาโมธนาขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังเลยเนอะหัวคือบอดาเนาะไผผหัวคือบ่ได้ยอย่งเขาได้บ่เป็นหยังโมพร้อมเริ่มและทีผู้ว่าเมียอมบอดายมากทุกแก่อะไรหัวเฮาบ่ได้มาเฮาบ่วเขาบอดายไม่ติญาติยังเอาไปกัดเข่วเอาไปเอาไปแ่นี่ยหัวบ่นี่แล้วแต่เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่เบื้องหลังเพิ่นมา อันเ,นนเนนุ็เไปถาน้องนุ่งโอ้ยบอไนเบ้าโอ้อันเอาเอาหน้ากากใไสปไป่ใบบัตรเดินหมูบอกให้ของส,มอสอโมสรโรตารี่เป็นฝากมาท่านอยากต้องการแล้วพานธุ์เพขอพันมาอีกอันนี้ของสโมอสรขอบคุณน้องก้อยพี่เหม่มก็มาเจดนะคะแล้วก็มีเจลด้วยฝากไปให้อาจารย์จากสององค์เนี่ยเป็นอย่างตู้เย็นอรพัดลมเคลื่อนที่ เบ่งนี่เนี่ยไอเแพงพันลืมแมะสิตวิยาอาจารย์ลืมพัดลมเคลื่อนที่ต้องอาจารย์แล้วสองรูปเปนแบบ่ะขอบคุณพี่พัชราที่ฝากมาหนูมาถวายให้นะนะคะี่จหาให้ก็ให้ไม่ออกก็ได้ในจะพระโอเคเ้ยบ๊ายบายพี่สวัสดีค่ะพี่ก้อยเมื่อไหร่จะมาถึงบายบาย